ทุกคนครับสวัสดีครับ ใครอยากได้กล่องสุ่มครับทุกคนก็ไปในฝั่งในตะกร้า TikTok ได้เลยครับ นี่ไปตั้งหลายปีนะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับ นี่ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมอยู่แต่เฮ้ยอันนี้คาปูชิโน่ นี่ครับทุกคน นี่เป็นรูปตาแบบนี้เลยครับ นี่ก็ก็เป็นกล่องแบบนี้ครับทุกคน คิดว่าจะได้ตอนไหนจะต้องดมาตอน สองวัน นี่ก็มีรุ่นเก่าอยู่ด้วย ที่พอไม่ได้เอามาในบ้านของพี่มาครับ ตอนนี้สำหรับทุกคนจะต้อง ทำอะไรทุกอย่างครับ ตอนนี้เราต้องหากล่องสุ่มจะต้องหาทุกที่ทุกวันจะต้องทำการบ้านนะครับทุกคน อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ subscribe กดไลค์ กดติดตามให้บอสด้วยนะ กดไลค์ด้วย กดติดตามด้วย เดี๋ยวจะเดี๋ยวบอสให้กล่องสุ่มเลยครับทุกคน ครับ อันนี้ก็เป็นที่อุปกรณ์ทำเล็บครับทุกคน นี่ของทุกไม้ทุกที่ทุกวันหมดเลยครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีนี่ครับตัวธรรมดาของบอสอยู่ อันนี้ก็ โทรศัพท์ของบอสเองครับ จอแตกมากเลยครับ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูใกล้อีกครับ อันนี้ครับอันนี้ก็ นี่ครับก็มองเห็นหน้าเราก็ไม่ได้ จะต้องหาโซมิแฟนทุกที่ทุกวันหมดแล้วครับ นี่จอแตกปาด จอแตกตรงนี้เลยครับ อันนี้ก็จอแตกครับ จอแตก อันนี้ก็เป็นรูปภาพผมก็เปลี่ยนฟิล์มได้เลยครับ ทุกคน อันนี้ก็มีสำหรับทุกคน ก็ลืมสายชาร์จจะต้องเอาสายชาร์จนี้ครับทุกคน อุปกรณ์ตามเล็บมีสีน้ำลายทุกอย่าง ด้วยเลยครับทุกคน แล้วก่อนนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดติดตามให้โบทด้วย กดใจ กดคารถลิงก์ก็โทรหาโบทได้เลยครับ